สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจนะครับ ตอนนี้เฮาได้ภารกิจนะครับ สิไปทะเลนะครับ เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปอยู่ทะเล จะไปซื้อจุ้งมาย่างนะครับ ก็ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้อง ไม่มีแผนคือเก่า ถ่ายตามเห็นน่ะพี่น้อง เห็นอันใดก็ถ่ายอันนั้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับพี่น้อง ตอนนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเดินทางนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอยู่ทะเลเลย บาย ตอนนี้ก็ฮอดนะครับ บ่อนซื้อของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้อะไรไปบ้างอะ มากับเจ้ มากับน้องนะครับ อุ้ย อยากกินหอยคางอะเจ้ โอ้ย ราคา อุ้ย หอยอะไรนะ เขาเรียกหอยตลับเหรอ
เออ หอยตลับ
หอยตลับ อุ้ย พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ครับ หนวด หนวดเหรอ หมึกหนวดเหรอ หมึกละ หมึกสาย
แต่ว่าหนวดมันน่ากิน
ไปปิ้งบ่ อันนั้นดอกเกลือเหรอ
ไม่รู้ว่าดอกมันดอก
ปลา ปลาอะไรนะ ปลาทูมัน อ๋อ ปลาทูมัน อยากกินมาก อยากกินกะพรุนดองฝาดอะ มันมีแต่กะพรุนแบบเนี้ย
อ๋อ หมึกกระดองที่พี่ต้องบอกว่าหนวดมัน
เฮ้ย อันนี้หอยอะไรอะ
หอยโข่ง
หอยโข่งเหรอ เขาเฮ็ดมาแนวไหนกิน
ที่ลวกปิ้งย่าง
โอ้ย สะออนพี่น้อง ใหญ่ส่ำฝ่ามือเลยนี่ หอยโข่ง
แต่ว่าเลยบ่กล้ากินนะ มันลาย
มันลายเหรอ
เออ บ่กล้ากิน
เนอะ โอ้ เครื่องเสียงกระหึ่ม เออ นี่เจ้ แบบนี้ก็เป็นตาเฮ็ดขายออนไลน์เนาะ พี่น้อง ถ้าผมรับแบบนี้ไปขายออนไลน์ สิมีไผซื้อบ่ <laughs> สนใจบอกนะครับ สนใจบอกนะครับ ให้เอามาขาย เดี๋ยวขวัญใจจะเอาลงไปขายเองนะครับ อันนี้ทุเรียนเหรอ
ทุเรียน
อ๋อ
ก็มีมะม่วง
เนี่ยครับพี่น้อง หลายเลยอ่ะ หอยหวาน หอยหวานโลละ 180
ต้องบอกว่าอยากกิน ไม่ได้ล้างเหรอ
ปูม้า ได้แนวไปเจ๊
ฮะ
ได้แนวไป
เบิ่งก่อนยังเบิ่งก่อนเฝ้าใส่
<laughs> เอ้า เฮ้ย อ๋อ อันนี้ก็ปลาทูเหรอ ยาวๆนี่
อืม
ตอนมันโตเหรอ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้น่าไปขายเนาะไอ้ นี่ อุ๊ย อันนี้มันเป็นกุ้ง อันนี้มันเป็นกุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งแบบไม่ใส่สี สนใจบอกนะครับ ใครสนใจก็บอกนะครับ เดี๋ยวจะไปลงขายให้นะครับ สนใจอยากได้อะไรบอกนะครับ อาจสิมีขายเป็นสินค้าออนไลน์นะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาบอกอีกทีนะครับ
อันนี้ปลาอะไร
จ๋า
ปลาอะไร
ไหนปลาไหน
เอาไปหยิบดู
ปลาขี้เกียม เนี่ยพี่น้อง อันนี้คือปลาอินทรี อันนี้ปลาอินทรีใส่น้ำมันนะครับ มัน เอิ้นอิหยังนะ เอาไปกินกับข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มกุ้ย กินนำข้าวต้มกุ้ยก็แซ่บเด้อพี่น้อง ของนะครับ ของฝากระยอง สินค้าของแห้งระยอง สนใจบอกได้นะครับ เนาะ เดี๋ยวหาซื้อ เฮ็ดออนไลน์ดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าอยากได้สั่งเลย เดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกทีแล้วกันนะครับ <laughs> ปลาทูมันเด้อพี่น้อง อืม
หนูก็ต้องไปกินมาลาเป็น
แล้วจะกินจุ้งแบบไหนอะ แบบนี้เหรอ
เออ
อันนั้น อ๋อ แมงกะพรุน
No jellyfish.
อะไรคือ jellyfish
แมงกะพรุนไง
นึกว่าขนมเยลลี่ปลา วุ้นปลาไหม นะครับ อุ๊ย ตรงนี้มันเป็นโซนขายของ ไม่รู้จะเอาอะไร อันนี้เหรอ
กุ้งแม่น้ำอันเนี้ย
เหรอ เฮ้ย กุ้งแม่น้ำ
ไม่เห็นมีมันเลยทุกคน มีมันที่หัว
อ๋อ แต่ตัวก็ไม่ใหญ่มากนะ อันนี้เหรอ
ก็ใหญ่อยู่ ตัวเป็นๆ ผ่าครึ่งแล้วก็ย่างไฟ
สรุปจะเอากุ้งอะไรอะ แม่น้ำเหรอ
ฮะ
กุ้งแม่น้ำบ่
จะกินกุ้งอะไรอ่ะ
ได้หมด
ไม่รู้กินกุ้งอะไร
เพราะว่าไม่ค่อยกินกุ้งอยู่แล้ว
กุ้ง มันพูดน่ารักน่ารัก
อันนี้แบบใส่สีนะครับ แบบกุ้งแห้ง เยอะแยะนะครับของ
ไม่รู้จ้าไม่รู้
อันนี้น้ำปลาจากระยองนะครับ ว้าว พี่น้อง สุดยอด ร้านนี้ใหญ่ ร้านใหญ่ อันนั้นปลาอะไร แมงดาไข่ เฮ้ย มีแมงดาด้วย อันนี้อะไร อันนี้ก็กุ้งเหรอ เฮ้ย อันนี้ไซส์ เอ้ย ไซส์พอๆกัน
อันนี้แพงกว่า
อันนู้นเท่าไหร่
อันนี้350
อืม
เอา
อันนี้ปูดำไข่
อันนั้นก็ตัวใหญ่ยาวแบบ
งั้นเอาหอยคางก่อนได้ไหม
เออเออเออ หอยคางเหรอ
อันนี้กิโลเอ้ยอย่างนี่ไง
อะไรหอยคาง
หอยตลับ
หอยตลับ
นั่นแหละ
ถ้างั้นเอาหอยแครงไปดีกว่า
มั่ว
ไม่ พี่ไม่ชอบอันหอยอันนั้น พี่ชอบหอยอันนี้
เอาอะไรคะ
เอาอันนี้จักโลจะ
ตัวเดียวก็พอตัวเองกินคนเดียว
เอา3 โลครับ
ฮะ
ก็มันกินคนเดียว
มัน 3 โลร้อย
อ๋อเพิ่งเห็นคิดว่าโลละร้อยไง
โอ้ อันนี้เนื้อมันแน่นกินอร่อย อันนั้นเนื้อมันนุ่มๆ texture ต่างกัน
ไปซื้อ
เองจำผิดหรือเปล่า
บอ อันนี้แหละ
ฉันรู้สึกว่ามึงจำผิด
บอ
ผิด
อันนี้330
มันก็ไม่สดอยู่
ส่วน
เอาไหม
สดๆทั้งนั้นโยย เอาไหม
ตัวหนูแหละ
หมึกไม่สนใจเหรอ
สนใจ
เอาสายเหรอ
สนใจหมึกกระดอง
อันนี้
ไม่ใช่
ใส่ละหมึกกระดอง บ่เห็นจะกระดองจักตัวเลย
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักอีหลี
ไอ้ที่ว่ามันเป็นข้าวเม่าคือเต่าอั่นบ่
โอแมน
อิหยังคือหมึกกระดอง
แต่ว่าหอยนางรมไหม
นี่ครับ
พี่ฟูกินหอยนางรมไหม
ไม่กินคาว ได้มาแล้วนะครับ3 โล 100หอยตลับนะครับพี่น้อง อู้ เลิศอยู่ เยอะแยะมากมายใครอยากมาก็มาได้นะครับที่หาดแสงจันทร์ระยองนะครับขี่รถตรงมาเลยนะครับถ้าออกมาทางผมนะครับนางยักษ์เลี้ยวซ้ายนะครับ
ได้หรอปะ
ก็ เดี๋ยวสิ พาถ่ายเบิ่งหลายๆอันหลายๆแนวนะครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวขอลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับ